สองเลยนะครับแล้วบอลกระดอนพื้นด้วย
โอ้แล้วมงแม่นนะครับก้มลงไปมงครับ มาถ้ามงไม่ดีโดนหน้าหรือมงผิดได้เลยครับนี่มงแม่นมาก 1-0 ครับแมนยูนำซันเดอร์แลนด์
เอาละครับสิ่งที่แฟนแมนยูต้องการตอนนี้ 1-9 เนี่ยได้ไปแล้วนะครับคือทีมตัวเองนำอยู่นะครับ
เผลอแวบเดียวครับซันเดอร์แลนด์ กองหลังไปปล่อยบอลตกอย่างนี้อันตรายครับ
ต้องขยกขยเยออกมาก่อนครับเอฟรา ถ้านับเป็นคืนเนี่ยทีมของเซอร์เล็กซ์นำเป็นจ่าฝูง97คืนซิตี้เนี่ยนำ168คืนนะฮะ สำหรับฤดูกาลนี้ แต่คืนที่สำคัญที่สุดคือคืนนี้ครับ
กลับมาเล่นต่อได้นะครับมีเสียงโห่ สำหรับเอฟรา กิกส์เกี่ยวบอลมาได้ครับแย่งแล้วจ่ายทะลุให้สโกส ทางขวาฝืนกลับมาแล้วโดนหวด พอสโกสก็หลอกแล้วเล่นฝืนนะครับ หลังนะครับมาเกลน สกัดออกข้างไป อ้าวพลาดครับยังให้กิ๊กมามีไซด์โอ้โหเป็นเท้าซ้ายครับ จะยิงยากกว่าเท้าขวาถ้าบอลไหลมาอย่างนั้นนะครับ ไม่ผ่านมิโยเล่
แต่ก็ถือว่าโล่งนะครับตำแหน่งการยืนของกิกส์ที่จะลุ้นประตูที่2ขึ้นไปเล่นสูงกว่าพอลสโคลส์นะครับสโคลส์จะเป็นตัวเปิดบอลยืนต่ำ เข้ามาช้าเลยครับลูกนี้ฟรีคิกในระยะที่ลุ้นถึงประตูได้ครับสำหรับแมนยู
ลองมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นแรงกิกส์ยิงแต่ว่าคราวนี้ดูนี่ครับเท้าขวา ลุ้นประตูที่28 19ครับประมาณ19หลา ต้องบอกว่า เป็นกลางประตูก็ได้ ดูนี่ ยิงโอ้ยชนคานโอ้โหบิโอเล่นั้นขยับแล้วหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
คือไม่เน้นน้ำหนักแต่ว่าเน้นทิศทางแล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าแม่นไปหน่อย เนี่ยครับถ้าต่ำกว่านี้นิดเดียวนะครับเรียบร้อยเลย เป็นช่องกำแพงตรงนั้นที่ไม่ได้กระโดดด้วยนะครับ